สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่าน วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
แต้มนี้ตีเอามัน
วันนี้เราก็มาอีกแล้วนะครับ กลับมาเจอกับช่างยันอีกเช่นเดิมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะ แล้วก็คิดถึงช่างยันนะครับแหมบางคนบอกว่านะ ไม่ได้ยินเสียงตั้งนานนะครับ หายไปนะฮะ โอ้โห ขอบคุณทุกท่านนะที่ยังติดตามกันนะครับอ่ะวันนี้มาชมช่างยันนะเอ่ออยู่กันในหมากรุกไทยออนไลน์ขั้นเทพนะฮะ วันนี้ก็เป็นม้ายงขวาเจอ โอ้โห น่าจะเป็นม้าเทียมกระบองคู่นะ กระบองคู่หรือตะบองคู่นี่แหละนั่นนะมาแล้วนะตะบองคู่ กระบองคู่ก็ตีด้วยม้ายงขวาได้นะครับ นี่ปูเป็นปีกอินทรีเข้าไปเขากินตัดเข้ามา แล้วก็เม็ดกินกวบเข้าไป แบบนี้นะครับ เอาก็ถอยส่งสติกเกอร์ โอ้น่ารักดีนะครับ ส่งสติกเกอร์มานะ อย่าส่งบ่อยนะครับ นะ เครื่องมันจะแห้ง แบบนี้กินตัดเข้าไปอีกนะ นะ มีมีแต้มเล่นนะฮะ ดูนะครับ ทิ้งเม็ดนะทิ้งเม็ด นี่ แต้มนี้ผมก็มีทิ้งเม็ด เราโยกม้าไป โยกม้าไปจับโคนนะโคนเขาขาดนะเขากินเม็ด เรากินโคน อือหือเอาแล้วก็แทงโคนขึ้นมาเม็ดเราอยู่นะฮะ แทงโคนขึ้นมาไม่ได้ แต่นี้โอ้คำนวณผิดไปนิดนึงเขาเอามากินได้ <laughs> นะ โอ้โหคำนวณคำนวณผิดไปนิดนึง เอ้า ไม่เป็นไรนะเขากินเม็ดเราก็กินเบี้ยความกวบเข้าไป นะเขาก็ยังไม่หมดพละนะครับ ตรงนี้นะฮะเอาเขากินไปอีกตัวหนึ่งจังหวะนี้ก็เอาโคนยัดขึ้นไปนะนะ ไม่ให้ม้ากลับนะม้าไม่กลับ ให้กลับกลับไม่ได้นะ แต่นี้อยากกลับนะ โอ้ปูเบี้ยเข้ามาจะแทงนะ จะแทงโคนใช่ไหมฮะ จะแทงโคนใช่ไหมเอาแบบนี้ก็สวยได้นะครับ แต่นี้ก็เอาเบี้ย เอาเบี้ยสิไม่ใช่เอาม้ากลับ โอ้ม้าม้ากลับ เอาเบี้ย เอาเบี้ยกินกวบเข้าไปก่อนของฟรีกินไปก่อน เอาเรือมาก็เอาโคนกระแทกเรือกระแทกมา กินมา แล้วก็ยก โอ้โห นะ คิดคนเดียว <laughs> นะ มันอยู่คนเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคู่ต่อสู้กินหรือเปล่านะ อืมแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาม้ากลับมาจับกินโคนอีก อืมม้ามาจับกินโคน เขาจะต้องแก้ไขก็ต้องดันโคนเข้ามา โอ้ ปูเบี้ยแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรออืมปูเบี้ยแบบนี้ ก็ไม่เป็นไรนะฮะขุนอยู่ตากดนะยกมาไปจับโคนซะเลยนี่อ้าวโคนนะครับกินก็กินมาได้เอาแทงโคนสวนมาเอ้าจะกินโคนผมกินไม่ได้นะครับเพราะอยู่ตาลุกนะฮะอยู่ตาลุกไม่ต้องหนีไม่หนีแต่นี้เราไม่หนีแล้วเราเอามากินโคนพ่องเข้าไปโอ้โหกูจะสู้พลาดนะครับแบบนี้นะฮะก็อยู่ตากดนะส่งสติกเกอร์มาอีกแล้วนะยิ้มยิ้มอ่ายิ้มยังดีนะยิ้มยังดีอ้าว อืมแบบนี้เดี๋ยวนะ เขาขึ้นขุนมา ขึ้นขุนมาขึ้นขุนมา อืมสติกเกอร์รัวๆมาอีกแล้วนะครับโอ้โห นะขึ้นขุนมาขุนก็อยู่ไม่ดียังอยู่ไม่ดีนะเอา หมากลับมาก่อนได้ไหมหมากลับมาก่อนจับกินโคนอีกได้ไหม เอามากลับมาก่อนอืมกลับมาตีลุกไปเลยนะฮะตีลุกไปเลยนะครับนะจังหวะนี้ตีเข้าไป ตีลุกเข้าไปเขากินเปิดไม่ได้นะ เขาแทงขึ้นมานี่ยังโอ้โหโดนมาตีลุกอีกนะ เขากินลักษณะนี้ กินลักษณะนี้เอายังอยู่ตากดอยู่อ่ะเออไม่หนีตากดเรานะไม่หนีตากดเราก็ นะ ต้องอัดคนเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะโอ้โห ขุนก็หลบซ้ายไม่ได้นะฮะหลบซ้ายก็มีเรือกดนะโอ้กดสองลำเอาไม้แบบนี้ โอ้โหแต้มนี้สวยงามนะครับนะแต้มนี้ตามชื่อเรื่องนะครับเพื่อนๆนะแต้มนี้ตีเอามันจังหวะนี้ก็เอามากินโคนควบเข้าไป นะดูนะครับผมจะกินแบบนี้เขากินมาแล้วก็เอาโคนกินเบี้ยควบเอ้ามากินเบี้ยควบเข้าไปเขากินอ้าวเรายังไม่กินมานะยังไม่กินมาเราเอาเรือกิน พ่องเข้าไปเอากินดิกิน อืมเดี๋ยวถูกไหมเอาถูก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 เอาเรือกิน พ่องเข้าไป อ่าเขาปิดปิดได้ไหมปิดได้ไหมปิดได้ไหม หลบต้องต้องหลบนะต้องหลบโอ้โหเบี้ยตัวนี้นะยืนสวยด้วยนะฮะหลบไป เขาหลบไป หลบไปหลังม้า หลบไปหลังม้า แหมเอา ถ้าคนลุกเราไม่ได้กินม้าแบบนี้กินม้าไปก่อนนะเอา โคนกินม้าก็เข้าไปเขากินเบี้ยเขากินเบี้ยเราก็ อืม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 เอา เอาโคนไปจับกินม้าอีกนะ โคนไปจับกินม้า โคนไปจับกินม้า โคนแทงขึ้นไปนะ หมาเปิดไม่ออกอะหมาเปิดไม่ออก อย่างมากก็ต้องต่อเรืออ้าวหืมมีใส่หมวกกันน็อกมาด้วยนะอ๋อกันไม่ได้นะครับแต้มนี้นะกันไม่ได้นะ แต้มนี้ก็ต้อง ยัดโคนเข้าไปนะยัดโคนเข้าไปกินม้าก่อนละ นะอ้าวหนีก็กินกวบเข้าไป นะ มันต้องกินนะฮะแต้มนี้ยังไงก็ต้องกินกินกวบเข้าไปนะ แต้มนี้คู่ต่อสู้ขอเสมอไม่เอานะกินเข้าไปเขาใช้เรือกิน เขาใช้เรือกินเข้ามาก็อือหือเป็นต่ออะไรโคนสู้กับเม็ด เบี้ยอีกสองตัวโอ้โหนะ แบบนี้เบี้ยอีกสองตัวก็ เยอะนะเยอะมากถือว่าเยอะแล้วนะฮะจังหวะนี้ก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับนะค่อยๆขึ้นไป แม่มีจะมากดเราอีกนะ มากดเราจะกดโคนใช่ไหม จะกดโคนเรา หรือจะต่อเรือ เราไม่รู้นะปูเบี้ยเข้าไปนะ กินตรงกลางเล่นกันตรงกลางนะกินตัดเข้ามาแล้วกินตัดควบเข้าไปอีก กินตัดควบเข้าไปเบี้ยเราเบี้ยเราเอามากดอ๋อนี่กดกดขุนขึ้นไปเลย ขุนนะ อ่าโดนตีลูกเข้ามาปิดครับเอานะนะอ้าวเรือไปกันซะแล้วนะเรือไปกันเอาเรือไปกันแล้วก็เรือไป ดัดหลังเข้าไว้นะเอาเรือไปดัดหลังเข้าไว้นะ แต้มนี้ ดัดหลังไว้โอ้โหเหมือนเหมือนเหมือนคู่ต่อสู้อยู่ริมกระดานนะเหมือนอยู่คลองแปด เตรียมตัวเอาเรือมาต่อ มาต่อเราก็ อืม ต่อเราไม่สนใจอะเรา เราต่อเราก็กินได้นะโอ้โหเรา ต้องการใช้โคนใช้เบี้ยขึ้นไปอยู่แล้วนะโจมตีหน้าบ้านหน้าขุน จังหวะนี้คู่ต่อสู้อยู่นะ ก็คือขุนเขาอยู่อันตรายนะครับผมว่าอันตรายเพราะว่ามี มีตาเดินอยู่แค่ตาเดียวเองโอ้โห ตาเดียวนะ จังหวะนี้ เอาเรือมานะขึ้นมาแบบนี้เราเราจะแทงลุกนะฮะเราจะเอาเบี้ยแทงลุกเขากินเราก็กินลุกแล้วคู่ต่อสู้จะอยู่ไม่ดีนะเดี๋ยวเอาโคนเอา โคนตามมาขุนตามมาอ๋อขยายเรือเพื่อจะเอาขุนออกเอาขุนออกเพื่อจะเอาขุนออกแบบนี้ก็ตาม เดิมนะแทงลุกเข้าไป นะแทงลุกเข้าไปกินมาแล้วก็กิน ลุกเข้าไป ขยับมาด้านขวามือก็ขยับเรือหน่อยนึง นะ ยังยิ้มได้นะเป็นรองก็ยังยิ้มได้นะครับดีฮะสนุกสนานนะครับนะเอา ขุนเอาขุนขึ้นไปอยู่ไม่ดีนะขุนคู่ต่อสู้อยู่ไม่ดีนะโดนเอาตีลุกตีลุกก็ เรียกขุนเข้าไปแบบนี้โอ้โหจบเกมแล้วครับนะโอ้โห คุณ คุณคู่ต่อสู้นะจบเกมแล้วนะครับนะแต้มนี้จนแล้วนะครับ นะทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับต้องลอยลุกเอาเอาเรือมาให้เรากินฟรีนะครับนะเอากันแบบนี้ก็เจอโคนแทกลุกเข้าไป จนสวยงาม <laughs> โอ้โหนะ อ่าเขาเรียกขั้วสองผ่องขั้วสองหน้านะครับ ก็อาจจะมีนะครับบางแต้มที่ช่างยันเดินอาจจะพลาดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะเดินเอามันไปหน่อยนะครับ ต้องขอประทานอภัย เอฟ ซี ไว้ณที่นี้นะครับ วันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย